เรื่องเล่าอานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชา แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลถึงเคารพรักและศรัทธาท่าน เรื่องที่หนึ่ง ทำไมศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลถึงเคารพและศรัทธาท่าน บนโลกนี้มีบุคคลผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อยู่มากมาย และเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหนี้บุญคุณบุคคลเหล่านั้นอยู่ไม่น้อย เฟลมิง ผู้ค้นพบยาเพนิซิลลิน มาดามแมรี่คูรี ผู้ค้นพบเรเดียมที่ใช้รักษามะเร็ง พี่น้องตระกูลไรท์ ผู้คิดค้นเครื่องบิน อลัน เทอริง ผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเป็นอัจฉริยะระดับโลกอย่างนิวตันและไอน์สไตน์ เพราะถ้าไม่มีพวกเขา เราก็อาจไม่มีตึกสูงๆ ไม่มีเส้นใยนำแสง เครื่องจักรกลอำนวยความสะดวก รถยนต์ เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เป็นต้น บุคคลเหล่านี้ล้วนคิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องอยู่ในถ้ำก่อไฟแบบเดิมๆ จึงทำให้ในปัจจุบันเรามีชีวิตที่แสนจะสะดวกสบาย แต่ทำไมความสะดวกสบายที่มีมากขึ้น ไม่เคยช่วยให้ความทุกข์ในวัฏสงสารลดน้อยถอยลงเลย อีกทั้งความทุกข์ยังคงอยู่กับเรา และเกิดขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าหากมีใครสักคนค้นพบวิธีหนีออกจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายได้ เพื่อให้เราไม่ต้องทุกข์อีก เพื่อให้เราไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย บุคคลเหล่านี้จะมีคุณอนันต์กับโลกใบนี้สักเพียงไร แต่ทว่า สองพันหกร้อย กว่าปีมานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ ทำให้คนที่เกิดในยุคนั้นจำนวนหนึ่ง สามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน ตามที่ท่านโดยไม่ต้องกลับมาเกิด แก่เจ็บตาย ไม่ต้องมาใช้เทคโนโลยีที่สะดวกสบายบนความทุกข์อีก แต่หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ห้าร้อย ปี สิ่งที่พระองค์ค้นพบคือ วิชาธรรมกาย ที่ทำให้มนุษย์ยุคนั้นสามารถนิพพานตามพระองค์ได้เลือนหายไป จนกระทั่งมีพระภิกษุรูปหนึ่ง เอาชีวิตเป็นเดิมพัน มุ่งมั่นต่อธรรมปฏิบัติ จนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกาย ที่หายสาบสูญไปขึ้นมาใหม่ และได้พร่ำสอนมนุษย์ให้เข้าถึงหลักแห่งการพ้นทุกข์ แต่ทว่าภิกษุรูปนี้มีใจปรารถนา ไม่ใช่เพื่อจะไปนิพพานเพียงรูปเดียว หรือช่วยสรรพสัตว์ไปส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ไว้ว่า จะขอขนสรรพสัตว์ไปให้หมด ทั้งภพสามทุกภพทุกจักรวาล และขอเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ด้วยมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่นี้เอง ทำให้ท่านต้องแก้โจทย์ที่ยากและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยท่านต้องคิดว่าจะใช้วิธีการใด ถึงจะทำให้ตัวท่านและสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลพ้นจากภพสาม และจะต้องทำอย่างไร ถึงจะรื้อวัฏฏะสงสารเพื่อไม่ให้มนุษย์ทุกคนกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีก ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าตรงนี้เอง ทำให้หลวงปู่ท่านจริงจังกับธรรมปฏิบัติอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน คือในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ท่านได้เข้าไปนั่งสมาธิณวัดโบสถ์บน บางคูเวียง ซึ่งก่อนที่ท่านจะนั่งก็ได้บอกกับเพื่อนภิกษุด้วยกันว่า จะตายก็ตายเถิด ปล่อยให้นั่งตามใจชอบเถอะ ถ้าไม่มีคุณธรรมอะไร ไม่เห็นอะไร ไม่เป็นอะไร อย่างนี้เลี้ยงไว้ก็เสียข้าวสุกเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะท่านได้ตั้งสัจจาธิษฐานว่า ถ้ายังไม่เห็นธรรม ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกจากที่ไปจนตลอดชีวิตคือ จะขอยอมตายตรงนั้น อีกทั้งท่านยังได้ตั้งจิตกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ขอให้พระองค์ทรงเมตตา โปรดประทานธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว แก่ข้าพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยนิดก็ยินดี ถ้าหากบรรลุธรรมแล้ว จะเกิดโทษแก่พระศาสนา ก็อย่าได้ทรงประทานเลย แต่ถ้าเป็นคุณแก่พระศาสนาแล้ว ขอได้ทรงโปรดประทานแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพุทธเจ้า ขอรับเป็นทนายพระศาสนาต่อไปจนตลอดชีวิต และในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายในคืนนั้นเอง และที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นคือ หลวงปู่ท่านได้ค้นพบสิ่งที่เหนือกว่า และวิเศษกว่านักวิทยาศาสตร์อย่างสิ้นเชิง เช่น วิธีเข้านิพพาน เป็นนิพพานตาย วิธีเดินสมาบัติในกสิณเพื่อตรวจดูภพต่างๆ วิธีระลึกชาติ วิธีตรวจนิพพาน ภพสามโลกัน วิธีขยายดวงเห็น ดวงจำ ดวงคิด ดวงรู้ วิธีตรวจดวงบุญ ดวงบาป ดวงไม่บุญ ไม่บาป เป็นต้น นอกจากนั้น วิชามรรคผลนิพพาน ที่หลวงปู่ท่านค้นพบและปฏิบัติมาโดยตลอด ทำให้เกิดเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงคุณค่า และน่าสนใจ เกินกว่าที่เราจะคาดคิดมาก ซึ่งผู้รวบรวมก็ได้นำมาเรียบเรียงด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้อ่านค้นพบคำตอบด้วยตัวเองว่า ทำไม จึงมีศิษยานุศิษย์จำนวนมหาศาลเคารพรัก และศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำได้มากมายถึงขนาดนี้